ยิงประตูนะครับ ฝึกยิงประตู จับ เออ อ่า เด็กอนุบาลขี้ไก่ อ่า ขนกีฬาเยี่ยมมาก อ่า ต่อไปต่อ โอเคนะ อ่า
มันเหมือนตกมากเลยอ่ะ มา
อ่า คนต่อไป อ่าอารากุเร็วๆ เอาแรงๆเลยนะ จับ อืม กัญญาเยี่ยมมาก อ่า คนต่อไป อ่า เยี่ยมมากเลย จับ โอเค เยี่ยม อ่า คนกีฬาตั้งเลย อ่า พร้อมแล้วกัญญาอยู่ให้ตรงกลางดิ ตรงกลางประตูอะตรงกลางประตูดูสิไหนตรงกลางเออ จับ โอเค อ่าโตเร็วๆอือหือเข้าเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรตัวไปเก็บอ่า ต่อไปคนต่อไป จับ อืม บรรยากาศดีมากเลยนะครับ อากาศก็หนาวเย็น โรงเรียนบ้านใหม่พัฒนานะครับ วันนี้อากาศดีมากเลยนะครับ วันนี้ ลมก็มี เหมาะแก่การซ้อมฟุตบอลเด็กๆมากเลยนะครับ อ่า เอกสิทธิ์ไปเก็บเลย เอาไปบ้าง เอาเร็ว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  จับ อืม จับ อืม เอาแรงๆสิ อ่ะ อืม เอาวางเลยขนจีฬา อืม เยี่ยมกัญญา อย่างนี้แหละเอามือปัด นั่นแหละ อ่ะ เป่าแล้ว อืม เยี่ยม อ่ะ คนต่อไปเร็วๆ จับ อืม เยี่ยมกัญญา โอเค เยี่ยมเลย อนุบาลขี้ไก่ครับ โอเค